นักแสดงเป็นอาชีพได้ไหมได้ค่ะได้แล้วก็น่าจะเหมือนกับทุกๆวิชาชีพนะคะที่ก็จะต้องมีการเรียนรู้เพิ่มเติมมีการอัปเดตเพราะว่าโดยส่วนตัวก็คือทำเป็นอาชีพหรืออย่างพ่อเราก็คือทำเป็นอาชีพแล้วก็สามารถเลี้ยงดูเรามาจนโตได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตองรู้สึกว่าไม่สำหรับทุกคน มันไม่ได้เป็นไม่ได้เอื้อสำหรับทุกคน นักแสดงหลาย ๆ คนที่เข้ามาเขาไม่ได้ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการเป็นนักแสดงอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยตองรู้สึกว่าถ้ามันยังไม่ถึงจุดนั้นน่ะมันก็ยังไม่เป็นอาชีพสำหรับบางคน
ผมหวังว่ามันจะเป็นได้ครับแต่ผมว่าทุกวันนี้มันตอบยากนิดนึงว่าเป็นได้ไหมเพราะว่า ผมว่าปัญหาคือเอาอาชีพมาต่อท้ายนักแสดงนี่แหละพอมันมีอาชีพปั๊บมันคาดหวังเยอะครับ ก็เลยคิดว่าถ้านักแสดงอย่างเดียวอ่ะผมว่าทุกคนคงแสดงได้แน่นอนแต่ว่าถ้าเกิดว่ายึดสิ่งนี้เป็นอาชีพได้อ่ะมันก็จะต้องมองภาพรวมอุตสาหกรรมด้วยว่า เราจะทำยังไงถึงจะเรียกสิ่งเหล่านั้นว่าอาชีพได้ครับ
เอาจริงๆโดนัทก็คิดว่าตัวเองมีอาชีพนักแสดงนะคะ แต่ว่า ก็อย่างที่เราแชร์กันหลายๆหลายๆคนนะว่ามันก็อาจจะยากนิดนึงถ้าเกิดว่าเราประกอบอาชีพเป็นนักแสดงอย่างเดียวอะไรเงี้ยค่ะ ในส่วนตัวของโดนัทเองอะโดนัทก็พยายามอย่างมากที่จะทำให้มัน มั่นคงและแข็งแรงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ระหว่างทางมันก็ต้องแวะทำอย่างอื่นแหละ
จากคำถามตั้งต้นที่ว่านักแสดงนับเป็นอาชีพได้หรือไม่ คำตอบจากคนในแวดวงกลับมีทั้งเห็นพ้องว่าเป็นได้และเห็นต่าง หากก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ซึ่งจุดร่วมที่เหล่านักแสดงให้ความเห็นไว้ใกล้เคียงกัน คือลักษณะของงานแสดงที่ไม่มีความมั่นคงต่อเนื่อง นอกจากมีฝีมือยังต้องอาศัยกระแสตามความนิยมของผู้ชม รวมถึง connection ด้วย นี่คือประเด็นที่ถูกถกถามและชวนพูดคุยในวงสนทนาของสมาคมนักแสดงประเทศไทย ในงาน Monologue Roundtable ชวนนักแสดงหลากรุ่นหลายเจนร่วมพูดคุยแชร์ความเห็น ทั้งณัฐกิจจริตในฐานะของนายกสมาคมนักแสดงประเทศไทย ปาโมชแสงสอน แก๊ปธนเวศ เบสณัฐสิทธิ์ ท็อปทศพล ไปจนถึงรุ่นเก่าอย่างแอนทองประสม อ้อมพิยดา โออนุชิต ณัฐศักดาธร เอมภูมิพัฒน์ เฟรสอริสลา ซึ่งจะถูกนำไปเสนอผ่านช่องทางออนไลน์ของสมาคมนักแสดง เพื่อชี้ประเด็นและทำความเข้าใจสิ่งที่สมาคมนักแสดงกำลังต้องการขับเคลื่อน
ตองรู้สึกว่าตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือทางสมาคมนักแสดงของไทยเนี่ยมันเป็นการรวมตัวของกลุ่มนักแสดงเพื่อที่จะเสริมสร้างศักยภาพ แล้วก็ลบความอยุติธรรมบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับกลุ่มนักแสดงอยู่ใช่ไหมครับหรือของกลุ่ม production ต่างๆด้วยเช่นกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือตองยังมองว่าในอุตสาหกรรมนี้มันมีนักแสดงอื่นๆที่เป็นนักแสดงสมทบนักแสดงหน้าใหม่นักแสดงไร้สังกัด กลุ่มคนเหล่านี้เขาจะเข้ามาถึงจุดนี้ได้ยังไงผมอยากให้ตรงจุดนี้มันสร้าง easy access เข้ามา คนที่อยู่เนี่ยมันก็ต้องพร้อมที่จะเปิดรับและให้โอกาส คนใหม่ๆได้เข้ามาหาความรู้หา connection โดยเฉพาะโอกาสอะซึ่ง มันยากมากในอุตสาหกรรมบ้านเราที่ตัวเราซึ่งนักแสดงใหม่ๆหรือคนตัวเล็กๆที่ไร้สังกัดเนี่ยจะเข้ามาลืมตาอ้าปากได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้ควรจะเป็นจุดกลาง
คือหลายคนยังรู้สึกว่าก็ไม่รู้ก็หน้าตาดีๆแล้วก็ไปเล่นแล้วก็ได้แล้วก็เสร็จงานรับตังค์กลับบ้านหุยรวยจะตายงานพวกนี้จริงๆมันมีรายละเอียดอะไรมากกว่านั้นดังนั้นคือในเมื่อทุกงานบนโลกมันมีรายละเอียดของมันเราก็อยากมาแบ่งปันข้อมูลตรงนี้หรือว่าถ้าสมมุติว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลในเรื่องของด้านจิตใจสำหรับคนที่คือนักแสดงบางทีมันก็แบกทั้งความเป็นตัวละครมันควรจะจัดการตัวเองยังไงอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่เราจะขยับกันต่อไปว่าเอ้ยเราควรจะมา work ตรงนี้เพื่อที่ว่าคนที่จะมาเป็นเนี่ยมันจะได้ มีข้อมูลมีพื้นที่เพื่อเขาให้เขาได้ถามว่าเฮ้ยถ้ามันจะเข้ามาในสู่วงการตรงนี้จริงๆอ่ะสิ่งใดที่มันควรจะมีหรือไม่มี
สำหรับโดนัทนะคะในฐานะนักแสดงอะค่ะโดนัทรู้สึกว่าการที่เราจะมีสมาคมนักแสดงแห่งประเทศไทยเกิดขึ้นนะคะอันนึงมันคืออย่างน้อยมันมีการรวมตัวกันนะเพื่อแลกเปลี่ยน แล้วก็ พัฒนาทักษะ ฝีมือทางด้านการแสดงของเราแล้วก็แบบเนี่ยแลกเปลี่ยนวิชาแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยโดนัทว่าแค่นี้มันเป็น first step ที่มันดีมากๆอ่ะแล้วก็ ระยะยาวอะค่ะเราก็มีหลายๆภาพแหละที่เราอยากได้อะไรเงี้ยแต่ว่า เริ่มจากจุดแรกก่อนก็คืออย่างน้อยเราได้รวมตัวกัน
การขับเคลื่อนคุณภาพชีวิต คุณภาพงานของอาชีพนักแสดง อาจต้องอาศัยการแก้ปัญหาทั้งระยะสั้นระยะยาว หากเบื้องต้นแน่นอนว่าจะเป็นการทำงานร่วมกับอีกหลายสมาคมที่กำลังก่อตั้ง เพื่อทำงานร่วมกันกับทักก้า
มันเหมือนอุตสาหกรรมเรามันป่วยกันคนละที่อะทีเนี้ยมันไม่สามารถโยนยาไปชนิดเดียวแล้วแก้ทุกคนได้ ผมว่ามันคือตรงตัวเลยครับทีเนี้ยพอเรามียาหลากชนิด ยาหลากชนิดนั้นๆก็มีผลกระทบต่างกันเนาะ บางคนกินแล้วหายเลยบางคนกินแล้วรออีก5วันอะไรอย่างเงี้ยความเร็วที่ไม่เท่ากันเนี่ยครับ มันเลยทำให้เวลาที่เราอยากจะขยับอะไรมันช้ามันรู้สึกช้า แต่ใต้ความรู้สึกช้า มันคือชุดความจริงของระบบ สังคมที่เราทำที่เราอยู่ใต้เนี่ยครับทีเนี้ยอย่างเมื่อกี้ที่ผมพยายามพูดข้างบนเนี่ยครับเราแยกเป็น3กลุ่ม เรามีกลุ่มที่ความจริงของปัจจุบันคืออะไรเรามีกลุ่มที่วิพากษ์วิจารณ์ความจริงของปัจจุบันแล้วเราก็มีกลุ่มอุดมคติ ปัญหาเราคือเวลาเราคุยกันเนี่ยเราเหมารวมหมด แต่ผมพยายามจะบอก <laughs> หลายๆคนว่าเฮ้ยมันมี3กลุ่มนะอย่างวันเนี้ยมันเหมือนเราขี่ระหว่างกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์ความเป็นปัจจุบันแล้วก็อยากอนาคตอยากได้อะไรเนาะ ผมว่าถ้าเกิดเราแบ่งเป็น3กล่องชัดเจนอะ เกมมันจะง่ายขึ้นทีนี้ความเร็วความช้ามันจะรู้สึกปกติละ
หลังจากที่เรามีคณะอนุกรรมการ Soft Power เนี่ยสิ่งที่เราคิดว่าต้องการจะทำมากคือว่าอยากสนับสนุนหรือส่งเสริมให้ มีสมาคมหลายรูปแบบขึ้นมา ทั้งสมาคมที่เป็นสมาคมธุรกิจใช่ไหมสมาคมผู้ประกอบการนะฮะสมาคมที่เป็นสมาคมที่เป็นภาคอุตสาหกรรมนะฮะแล้วก็สมาคมวิชาชีพ ทุกๆวิชาชีพ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะสื่อสารกับทุกๆคนอย่างไร ให้ไปถึงแต่ละบุคคล และเราจะรับฟังเสียงเหล่านั้น เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเสียงนี้เป็นเสียงที่ผ่านการกลั่นกรองของทั้งอุตสาหกรรมหรือทั้งส่วนนี้แล้ว สิ่งที่เราทำก็เลยคิดว่าการมีการรวมกลุ่มกันของคนที่มองเห็นภาพเดียวกันหลาย ๆ กลุ่มเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะสนับสนุนหนึ่งสนับสนุนเขาได้ง่ายทำเป็นวิชาการทำเป็นโครงการทำเป็นองค์ความรู้ต่างๆ ที่จะสนับสนุนหรือเม็ดเงินหรือก็ตามแต่มันง่ายขึ้นสองคือเราได้รับฟังได้ง่ายขึ้นนะเราสื่อสารได้ง่ายขึ้น และคนเหล่านี้ก็จะสามารถพอเขามีความรู้หรือความเข้าใจหรือมีเรื่องต้องสื่อสารเขาก็สื่อสารไปที่คนอื่นได้ง่ายขึ้น
แม้ตอนนี้บทบาทของสมาคมนักแสดงประเทศไทยกำลังเริ่มต้นทำงานแล้ว หากในแง่ของการจัดตั้งสมาคมนักแสดงประเทศไทยถึงปัจจุบันก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แม้มีการส่งเอกสารและรวบรวมสมาชิกให้กรมการปกครองพิจารณาเบื้องต้น หากยังเหลือการเรียกสัมภาษณ์และอนุมัติ ซึ่งตอนนี้ผ่านมานานหลายเดือนแล้ว กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน